พบเหตุนะคะหญิงถูกทารุณกรรมนะคะชาวบ้านก็ร่วมกันช่วยเหลือค่ะ เมื่อเวลา 10:30 น.นางกัลยาสิรินวกุลประธานสาขาพรรคประชาธิปัตย์อำเภอเมืองราชบุรีได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่าพบหญิงถูกทารุณกรรมอยู่ใต้สะพานถนนเพชรเกษมเขตเทศบาลเมืองราชบุรีเมื่อไปถึงพบนางสาวจรวยพรฉ่ำครุฑอายุ 27 ปีไม่มีที่อยู่และบ้านเลขที่และนางสาวดวงเดือนโตยียาอายุ 35 ปีอยู่ในสภาพอิดโรยซึ่งนางสาวจรวยพรร่างกายมีร่องรอยถูกทำร้ายที่ศีรษะใบหน้าถูกตีด้วยไม้จนเขียวช้ำตามตัวมีรอยหยิกจนเป็นจ้ำๆส่วนนางสาวดวงเดือนผู้จาไม่รู้เรื่องชอบโวยวายชาวบ้านบริเวณนั้นให้ข้อมูลว่าเมื่อประมาณ 3 เดือนก่อนผู้หญิง2คนนี้ได้มาอาศัยอยู่ที่ใต้ถุนสะพานโดยปลูกเพิงพักพิงชั่วคราว นางสาวดวงเดือนได้พักอาศัยและไปมากับพี่สาวแต่จะผูกพันกันนางสาวจรวยพรซึ่งเป็นญาติห่างๆที่ผ่านมานางสาวจรวยพรจะถูกทุบตีทุกวันจนร่างกายบอบช้ำไปหมดจนชาวบ้านรู้สึกสงสารทนไม่ไหวแจ้งนางกัลยาสิรินวกุลช่วยเหลือ นางกัลยาสิรินวกุลเปิดเผยว่าวันนี้ได้มาตรวจสอบพร้อมได้แจ้งประสานไปยังสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์และเจ้าหน้าที่บ้านพักเด็กและครอบครัวของทางจังหวัดราชบุรีตรวจสอบสภาพปัญหา โดยนางสาวทัศนีตันติอำนวยนักสังคมสงเคราะห์บ้านพักเด็กและครอบครัวอำเภอเมืองกล่าวว่าเบื้องต้นเท่าที่ดูก็พบว่านางสาวจรวยพรมีอาการคล้ายคนปัญญาอ่อนทางสติปัญญาและการเรียนรู้จึงจะส่งไปบ้านพักเด็กและครอบครัวประมาณ 3 เดือนพร้อมติดต่อหาญาติมารับตัวกลับไปส่วนทางด้านนางสาวดวงเดือนทางด้านนายธงชัยเทศปันนิกรจากสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์กล่าวว่าจะนำตัวนางสาวดวงเดือนส่งไปตรวจรักษาสุขภาพทางจิตที่โรงพยาบาลราชบุรีให้แพทย์ประเมินวินิจฉัยว่าเป็นบ้าหรือไม่
ก็
เดี๋ยวไปเช่าบ้านอยู่นะ
ถ้ากล้วยยุ่งเดี๋ยวก็เอากล้วยไปอยู่ที่อื่นนะเพราะว่าเดือนดูแลกล้วยไม่ได้
นู่น ก็ยังไปเช่าบ้านอยู่กับพี่สาว
ดูไม่ได้ก็เดือนตีกล้วยขนาดเนี้ย
ทุกวัน ลูกตีแรงตรงนี้นะนี่ตีน่ะนะ
อ้าวทุกทีตีแรงกว่านี้
ไม่คราวก่อนนู้นนะเดี๋ยวนี้คุณตาไม่ค่อยตีนะ
อ๋อเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยตีเมื่อก่อนตีแรงเหรอ
ตอนที่เขาจับอะนะ ดูได้ก็ถามมันดูเนี่ย มันอยู่เขาอะ
วันเนี้ยยังเขียวอยู่เลยเนี่ยเอาไม้ตี
ไม่ได้ตี
เนี่ย
เรียกมันแล้วมันไม่ได้ยินเขาก็เลยเขวี้ยงขวดน้ำแล้วมันนั่งอยู่แล้วมันลุกขึ้นมารับ ถามพี่ถามเลยพี่ถามยังมองยังว่าอยู่เลย
ในเบื้องต้นนี่มีการช่วยเหลือยังไงบ้างครับ
ค่ะ ก็สำหรับน้องกล้วยนะคะ ก็จะพาไปพักที่บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดราชบุรีอะค่ะ ส่วนเดือนนี้ก็ต้องพาไปตรวจประเมินทางจิตที่โรงพยาบาลราชบุรีอะค่ะ
แล้วส่วนของ พี่คนนั้นนี่จะทำไงต่อไปตอนนี้
พี่เดือนใช่ไหมคะค่ะ
ใช่
ตอนนี้จะพาไปหาหมอที่ น่าจะต้องคุยกับจิตแพทย์อะค่ะที่โรงพยาบาล
แล้วน้องนี่หลังจาก รับไปอยู่ที่บ้าน หลังนู้นแล้วก็
ค่ะ
จะทำไงต่อครับ
หลังจากที่พาไปที่บ้านพักเด็กแล้วใช่ไหมคะ เราก็เดี๋ยวก็จะประเมินสภาพปัญหาค่ะ ว่าแล้วก็ติดตามญาติว่ามีญาติไหมถ้ามีญาติก็อาจจะต้องส่งกลับไปอยู่กับญาติ ถ้าเกิดว่าไม่มีญาติเราก็จะพิจารณาดูว่า จะสามารถส่งเข้ารับการสงเคราะห์ที่ไหนได้บ้างค่ะ